ขนไม้อีกแล้วครับ อ๋อ งานนี่ ยังมีอยู่เรื่อยๆครับเจ้าร็อก สามใบปัดนะครับ โอ้ วันนี้เขาได้อะไรมาเนี่ยนิ่งนอง สวัสดียามเที่ยงครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่เขาได้อะไรมา นิ่งนองกับเราน้อย โอ้ไม้แบบ อู้ หมดยัง ของหมดยัง
ยังครับ
เรืออะไร
พวก ไอ้กระสังสีก็ ไอ้ อะไรนะไม้ยูคา
บอกเยอะไหม
เยอะไหมเรา แต่ รถหนึ่ง
อะ
รถหนึ่งอยู่แหละ
แกอยู่นู่นไหมตอนไปอ่ะ
อยู่
ทั้งหมดอ่ะ อยู่ใช่ไหม
อยู่
แล้วอันนี้ก็เดี๋ยวไปคนยูคาตรงนี้ก่อนเด้อ นู่นค่อยไปพรุ่งนี้เขาเริ่มหมดยัง ที่นู่นอ่ะ
แคม
อ่า
เห็นแค่ว่ากำลังรื้อ
กำลังรื้อ อ๋องั้นเดี๋ยวไปเอายูคาอยู่นู่นเนาะ เขาดินเหนือ ไปสั่งเลย หิวข้าวแล้ว พิเศษเลยเด้อ สั่งพิเศษเลย โอ้ ไม้แบบ แม่รถคันนี้ต้องบอกเลยว่ามีประโยชน์มากนะครับ นี่ครับ ข้อดีของการมีอาวุธติดมือครับข้อดีของการมีเฮียบ มันก็ดีอย่างนี้เลยครับ วิ่งแทบไม่ได้หยุดเลยสงสัยจะได้ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนี่คันนี้ เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ โอ้พ่อใหญ่เปิดเพลงอะไรนี่ ติดลิขสิทธิ์บ่นอเพลงนี่นี่ เฮ้ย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  ปิดเลยแหละ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ปิดดื้อๆเลยพ่อใหญ่ งงเลย กูกำลังฟังมวนๆอยู่ บักผู้ใดมาปิดเพลงวะ <laughs>
ล้างมือ
เส้นหมี่มาม่าเส้นเล็ก เอาพิเศษป่ะจ๊ะ
ครับ
จะไปทำก่อสร้างที่ไหนเนาะเนี่ย
อยู่หนองไม้งามครับ ซ่อมแซมคลอง
อ๋อ
ครับ
เราไม่งามหนึ่ง
ครับ
สองหนึ่งสอง
จักผมรู้วันหนึ่งสองมองใดหรอก อันใดหนึ่งนับจากใด
นู่นจากนู่น
จากละหารทรายมา
จ้า
นับหนึ่ง สอง
สองตรงโค้งนี่
ตรงนี้
ไม่งามสองโค้งตรงนี้
เอ๊ตรงนู้นน่าจะหนองไม้งาม
นู่น
นี่แหละ เนาะหนองไม้งามนี่เดี๋ยวเนาะ ตรงนี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้เราไม่
เนี่ยเราตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เราไม่งามสอง
ครับหนองไม้งามสองนี่ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้ว
ยายหกสิบแล้ว
หกสิบแล้ว ตอนไหนสิเศร้าขาย
<laughs> ขายไปเรื่อยๆ
จากสิเฮ็ดหยังบ่ มีลูกจากคนนี่
พี่ซีคนจ้ะ
โอ้ไปใส่หมด
ที่ ได้เฮ็ดงานเบิดแล้ว
เฮ็ดงานอยู่ไสกรุงเทพบ่
อยู่บุรีรัมย์เลยจ้ะอยู่เมือง
อ๋อ เขาก็กลับมาอยู่เป็นบ่
มาเสาร์อาทิตย์เขาก็มามื้ออื่นเขาก็มาอีก
อ๋อ
เขาก็มาเมืองอยู่
ครับ
มาดูแลอยู่ แต่ย่านี่ก็จะขายเอง
อืมเขาก็บ่อยากให้ขายแล้วมั้งเนาะ
บ่อยากให้ขายดอก
เขาอยากให้เศร้าเลยล่ะเนาะ แต่ยายก็จักสิเศร้าเฮ็ดหยังเนาะ
ยายสิเศร้าไปเฮ็ดหยัง
จักสิไปเฮ็ดหยัง
ยัง
ให้นอนซื่อๆก็อยู่บ่ได้เนาะ
โอ้ยบ่บ่อยู่บ่ได้ดอก
คนเคยเฮ็ดเวียกเนาะ
สิเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะวะจนชั่วสิเฮ็ดบ่ได้พุ่นล่ะวะ
ครับ เฮ็ดจนบ่ไหวเลยเนาะ คนเคยเฮ็ดเวียกให้อยู่ซื่อๆบ่ได้ดอก
โอ้ยอยู่บ่ได้
หนหวยเลยแหละเนาะ
หนหวยเลย
ครับ แม่น
สิไข้สิหนาวไปพุ่นแหละ
คันคนที่เขามักนอนเปลแหละเขาสิอยู่ได้เนาะ
แม่น โอ้ยยายอยู่บ่ได้ดอก ยายนอนนอน
<laughs> ยายมักเฮ็ดงาน คนคนทำงานก็อย่างนี้แหละ
ถ้าบ่ขายของยายก็เข้าสวนปลูกผักปลูกพริกปลูกบักถั่วบักแตงอิหยังไป
เออ ครับ คือผมแหละอยู่ซื่อๆบ่ได้ดอก
จ้ะยายก็เฮ็ดคือเก่า ก็หาเงินใช้เจ้าของนั่นแหละลูกเต้าเขาก็
อืม
กำลังสร้างครอบสร้างครัวบ่อยากรบกวนเขา
ครับ
เขาเฮ็ดได้เขาก็เฮ็ดไป
ครับ เอามาเอา เรา ไปแล้ว พิเศษพิเศษ
ไปเรื่อยๆทำ
<coughs>
เขาทำไป
อยู่กันสองคนตายาย
จ้า
คนไหนจะมาอยู่ด้วยนี่
ลูกชายหล่าบ่
ลูกไส้ลาอยู่ไหน
อยู่ บุรีรัมย์
อ๋อ
อยู่ศูนย์รถศูนย์ดิวคิกศูนย์ดีคิกอยู่โรบินสันเนี่ย
ศูนย์ศูนย์อะไร
ศูนย์ดิวคิก
ศูนย์อะไรนะ
ดีคิก
ตรงไหน
โรบินสันบุรีรัมย์น่ะ
บีควิก
บีคิกบอก
อ๋อ บีควิกนะ สีเหลืองเหลืองอะนะ
จ้าอยู่ข้างโรบินสันน่ะ
อ๋อ นี่เราเส้นหมี่
เรียนจบมาจากกรุงเทพ เขาจบมาจากกรุงเทพ
นี่ มาม่า
ไม่ใช่เล็ก
เส้นเล็ก โอ้โห กินยังไงเบิร์ดนี่ หลายแท้
พิเศษให้ยายอะไรกลัวไม่อิ่ม
กินยังไงหมด อร่อยนะก๋วยเตี๋ยวยายเนี่ย ชิมดูก่อน ก๋วยเตี๋ยวยายแทบไม่ต้องปรุงนะ จะบอกให้ อร่อย อร่อยสุดในย่านนี้ แซ่บปะเรา อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
มีคนว่า ไอ้วัยรุ่นหน้าตาเหมือนเองอ่ะ เป็นพี่น้องกันบ่
นี่
ฮะ
โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่
โอ้ยายให้เยอะแท้ กินไม่หมดได้นี่ ต้องให้เรา
นี่นี่เอาให้เราให้เรา
เรา พี่กินไม่หมดว่ะ เยอะโพด เขากำลังรื้อแคมป์อยู่บ่
ครับ
เอาเขารื้อยังไม่เสร็จเองนะ
ยังเห็นบอกว่ากำลังเดี๋ยวรื้อเห็นบอกว่าเดี๋ยวรื้อรอ
เดี๋ยวต้องฝายหมดแล้วร้อยแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับ
อ๋อ อืม โอ้ โอ้ อะไรวะ ฟังอะไร
สปอย
สปอย เป็นไงเราอร่อยไหม แซ่บเลยป่ะ อืม อร่อย อร่อยป่ะ
แซ่บเลย ยกนิ้วโป้ง
เอาอีก สั่งอีกได้ ถ้วยที่สองกินหมดไหม
มันหมดแต่ผมกินไม่ได้
จุบก่อนป่ะ
จุบก่อน
ตรงนี้ร้านยายตั้งอยู่ที่ สายอะไรวะ สายที่แปดป่ะ ยายตรงนี้สายอะไรนะ สายที่แปดป่ะ อืม ครับ สายที่สิบอ๋อ สายที่สิบ อ๋ออร่อยครับร้านแก ก๋วยเตี๋ยวไก่ เปื่อย อืม เปื่อยมากเลยไก่ อืม เตียงสดไหม
อร่อยเลยเนาะ
เราเหงื่อแตกเลยเดี๋ยวให้ดู ระบายความร้อน ทางผิวหนังอีกแล้ว <laughs> โอ้เหงื่อหยด <laughs>
ต่อให้หนาวแค่ไหนก็เหงื่อหยดนะครับ
อืม เออ จ่ายเงินค่าโทรศัพท์ยัง
ฮะ
ค่าโทรศัพท์
ยัง นี่วันนี้แหละ
เปิด คิว อาร์ code มา เดี๋ยวพี่สแกนให้ เดือนแรกนิ้งหน่องผ่อนโทรศัพท์ครับ ของการผ่อนโทรศัพท์เดือนเท่าไหร่นะ
เดือนละสี่ร้อยสิบสองบาทห้าสิบสองสตางค์
อืม จิบจิบ อืม กดตรงนี้ ที่ว่าโค้ดอืมมันให้สแกนตรงนี้แหละ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก่อน อีกบ่เรา อีกบ่ พอแล้ว อิ่มแล้ว